พิ้งกี้ฝากถึงสาวๆบ้านเล็กบ้านน้อย ให้ดูเจ๊เป็นตัวอย่าง ช้าๆไม่ต้องรีบ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่โซเชียลจับตามองกันเยอะมากๆ สำหรับอิงอิง อิงณภัสร์ ที่ล่าสุดตกเป็นประเด็นนักศึกษาสาวทำองค์แม่อย่างธัญญ่าธัญญาเรศเดือดหนัก จนมีชาวเน็ตออกมาขุดประวัติแฉเรื่องสาวอิงอิงกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดพิ้งกี้ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวช่องวันทีวี อัปเดตเรื่องผลงานต่างๆของตัวเอง พร้อมทั้งพูดถึงเรื่องส่วนตัวของตัวเอง ก่อนหน้านี้ที่เป็นบ้านเล็กของเป๊กและธัญญา ซึ่งพิ้งกี้ได้เตือนสติว่า ฟังเจนะ เจอาบน้ำร้อนมาก่อน อาบมาเยอะมาก ใจเย็นๆ น้องไม่ต้องรีบ เดี๋ยวได้ของไม่ดีนะ อยากให้สาวๆทุกคนดูเงินในบัญชีนะ แบบเฮ้ย เราก็ทำงานเองได้ ไม่ต้องไปขอเงินใคร เรามีคุณค่าในแบบของเรา ไม่อยากให้คิดว่าจะต้องรีบมีแฟน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ